กระทรวงมหาดไทย กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้ส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนบ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ให้ดำเนินชีวิตโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตนำไปสู่การพัฒนาหมู่บ้าน โดยได้ส่งเสริมให้ครัวเรือนได้น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัว สิบ ชนิด เพื่อใช้ในการประกอบอาหารในครัวเรือนและลดรายจ่ายในครัวเรือน ให้ทุกครัวเรือนมีความพออยู่พอกินพอใช้และพอร่มเย็น โดยใช้หลักผู้นำต้องทำก่อนโดยให้ผู้นำหมู่บ้านเป็นแบบอย่างให้แก่คนในหมู่บ้าน ทั้งนี้บ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลยังได้ดำเนินการปลูกผักสวนครัวบริเวณสองข้างทาง ตามนโยบายทางนี้มีผลผู้คนหลักการของกรมการพัฒนาชุมชน โดยปลูกผักสองข้างทาง ซึ่งริเริ่มจากถนนหน้าบ้านผู้นำหมู่บ้าน จากนั้นขยายผลไปยังถนนเส้นอื่น ๆ ภายในหมู่บ้าน โดยบ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้จัดอยู่หมู่บ้านระดับดีของการปลูกผักของตำบลทุ่งนุ้ย วันนี้ชาวบ้านบ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อยู่กันอย่างมีความสุขและพอเพียง เป็นหมู่บ้านที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง